ดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิมาคุยกันเล่นๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้นะคะ แล้วก็สิกินหมากสีดาไปนำ สีดากรอบๆ นั่งกินไปกินมา กองมาบัดนี้ มาเบิ่งว่ามันแม่นหยังพี่น้อง มันคืออะไร เบิ่งนำกัน อ๋อ เส้นเซี่ยงไฮ้ สอง สาม สี่ อ๋อ มันได้สี่ห่อ นึกว่าได้ห่อเดียว 148 บาท เดี๋ยวมื้อหน้าสิกินผัดไทยพี่น้อง สิเว้าเรื่องตลกให้ฟังมื้อนี้ ไปซื้อตำบักหุ่ง ไปซื้อตำบักหุ่งรถ มันแดด ก็ว่าสิได้ตำบักหุ่งง่าย ก็เลย ไปซื้อผักไฮโดนะ ผักไฮโด กับขนมจีนมารอไว้ แล้วก็ไปนั่งถ่าตำบักหุ่ง ไปนั่งถ่าตำบักหุ่ง เพื่อลบมาผักเกือบเหี่ยวเบิด <laughs> มันแดดพี่น้อง <laughs> นะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก คุยกันเล่นๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะเด้อ สำหรับทุกคลิป ขอบคุณทุกบ้าน ขอบคุณที่กดไลค์กดใจให้ กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ